กลับคืนสู่สนามอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับคู่ที่สองครับ วันก้าครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ ฝากบอลเข้ามาด้านในครับ แต่บอลสั้นครับเซตบอลตั้งบอลขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับ เลือกที่จะจ่ายครับโดนบีบจากด้านบนเลยครับโดยกัปตันทีมครับของ SFA ครับ พิทักษ์ชน วันก้าครับ ให้ไปที่ พี่แต้ครับกฤษดาสัจกุล ไหลเข้าไปด้านในพลิกเล่นครับจี้แล้วครับหนึ่งต่อหนึ่ง เลือกเข้าช่องครับโอ้โหต้องย้อนกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับ ไม่มีใครขยับครับ ต้อง ดันขึ้นมาแล้วครับวันก้าฝากเข้าทางครับ สั้นๆพลิกเล่นครับโอ้โห บอลหลุดมาอยู่ที่ SFA ครับ เปิดหยอดเข้ามาด้านใน กัปตันทีมครับพิทักษ์ชน สวยครับไหลมาในแม่น เบิร์นบอลออกด้านข้างครับ ล็อกแล้วให้ไม่ได้ครับ ขึ้นไม่ได้ไม่ฝืนเหมือนกันครับตั้งขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับเซตบอลมาตรงกลาง จ่ายทะลุขึ้นมาครับ อมรินทร์สลัม มาอยู่ที่ เต๋าครับนสิทธิ์เรือลบ ขอเข้ามาในครับแต่งบอลขึ้นมาครับเบิ้ล ขึ้นมาครับ ยังขึ้นไม่ได้พยายามที่จะพลิกหนีครับให้บอลเลียด พิทักษ์ชน วันก้าครับดันขึ้นมาสูงเลยครับขวามือครับกฤษดา อมรินทร์สลัม อัมพรครับ ทะลุขึ้นมาสวยพลิกเล่นล็อกแล้วแถวสองมีใครขึ้นมาเติมหรือเปล่า ดีดบอลย้อนกลับมาครับ พิทักษ์ชน เสร็จบอลขึ้นมาแถวสองครับนสิทธิ์นสิทธิ์เลินลบครับเปิดหยอดลึกครับ พิทักษ์ชนพิทักษ์ชนซัดด้วยซ้ายโดนบล็อกครับ สวนกลับขึ้นมาครับเกมลุกของ สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ครับเป็นบอลยาวครับของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ ประเสริฐคำพาครับ ประเสริฐคำพา ทวัดเลียดลึก อมรินทร์สอนลำ พรเทพครับสวยครับนสิทธิ์นสิทธิ์ให้ไปที่พรเทพพรเทพพีคเล่น เปิดเข้ามาด้านในแถวสองเติมแล้วซ้ายครับพิทักษ์ชน มาอยู่ที่นสิทธิ์นสิทธิ์ครับสามเหลี่ยมเสาไกลโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ครับ ออกบอลเร็วครับผู้เล่นของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ มีพื้นที่ที่จะครองบอลแล้วครับเมื่อสักครู่ครับกฤษดาสัจกุลขยับแล้วครับเพื่อที่จะให้แผงหลังวางบอลให้ครับ ลำเลียงบอลขึ้นมาครับ ลากบอลขึ้นมาเล่นเองครับเข้าช่องครับหนึ่งสอง ขึ้นไม่ได้ครับไม่มีใครขึ้นมาเติม ย้อนกลับมาครับ ฝากแล้วโอ้โห ผู้ตัดสินเบรกเกมครับโดนทำฟาวล์เป็นลูก ฟรีคิกขึ้นมาครับ ถือว่าเป็นระยะอันตรายครับสำหรับ การกดดันแผงหลังของ SFA ครับเป็นอีกหนึ่งโอกาสครับ เหลี่ยมซ้ายแล้วครับ บอลลอยข้ามคานออกไปครับ ครับสำหรับคู่ที่สามเตรียมความพร้อมครับ เพื่อนสามารถสุรกรนะครับและ SFA Thailand ครับ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีครับเป็นคู่สุดท้ายครับ ในการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษครับ เพื่อร่วมแสดงความยินดีครับกับท่านสามารถมะลุลีมครับ ท่านที่ปรึกษา ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เอาครับสวยครับให้สปีดนี้ขึ้นมาครับจะเจาะจากด้านข้างแถวสองขึ้นมาเติม ให้ได้หรือเปล่าครับล็อกแล้วพี่ครับริมเส้นหลังสุดครับ พื้นที่ไม่พอที่จะวางตัดเข้ามาด้านในครับแถวสองที่ทะลุขึ้นมาแล้วครับเพื่อขอตำแหน่ง การจบด้วยการยิงครับ หมายเลขสองครับพี่ตีวันก้า โอ้ต้องย้อนกลับมาครับ กลับมาที่วันก้าอีกหนึ่งครั้ง ไม่มีใครขยับครับบอลเปิดไม่ได้เหมือนกันครับ ล็อกพลิกเข้ามาด้านในสวยครับลูกนี้เลือกแล้วครับเซตบอลสั้นขึ้นมาครับตั้งบอลขึ้นมาได้กันใหม่ ให้มาที่ตีครับใกล้ๆเนี่ยมีกฤษดาสัจกุลครับ โอ้โหลูกนี้บอลไกลตัวครับประกิตไปตามเก็บครับเข้าทางของ SFA มงคลครับยืนสนามคู่กลางพรเทพ พรเทพสวยครับเปิดเข้าไปด้านใน อัมพรครับตรงกลาง ดันขึ้นมาแล้วครับ ทะลุสวยครับ พิทักษ์ชน ณสิทธิ์จิ้มแล้วหนีครับโอ้ลูกนี้ต้องชมครับ ถ้าเกิดเป็นประตูนี่ต้องชมเลยครับแตะแล้ววิ่ง speed ไปเอาบอลครับจากด้านหน้า โดนเคลียร์บอลทิ้งเข้ามาครับแผงหลัง เอาครับสองต่อหนึ่งครับด้านบนนี่มีกฤษดาสัจกุลครับพี่แต้ มีสอดขึ้นมาเหมือนกันครับให้แล้วไม่ผ่านครับ กดดันครับด้วยเกมลุกครับของ สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ครับ ตั้งบอลขึ้นมาเล่นครับยังให้ไม่ได้ ซ้ายคอร์สลึกเลยครับทิ้งบอลไปที่มุมธง ล็อกแล้วพลิกหนีครับไม่มีใครมาเชื่อมครับตรงกลางยังห่าง ย้อนกลับมาครับให้สวยแม่นไหลแล้วพลิกเล่นครับจากตรงงานแตะแล้วหนีครับโดนบล็อกครับโดยประกิต เยี่ยมครับเคลียร์บอลทิ้งมาครับ เป็นเกมลุกครับของ SFA เข้ามาทางด้านขวาเปิดหยอดคอร์สลึกครับ สวยครับ first touch แรกดึงล็อกพลิกโยกตัดเข้ามาตรงกลางครับ ประเสริฐคำพาครับเมื่อสักครู่ เอาครับมี นัสสิทธิ์ครับบริเวณในกรอบเขตโทษสามต่อสองต้องมาให้กับพิทักษ์ชนพิทักษ์ชนโยกตัดเข้ามาด้านในครับโดนเกี่ยวบอลหนีครับ แต่บอล ออกด้านข้างครับเลือกที่จะให้แล้วครับ จ่ายเข้ามาด้านในสวยครับเซตบอลเล่น ลำเลียงบอลขึ้นมาครับ ไหลตัดมาด้านในแม่นครับ ให้บอลพาสเดียวเลยครับโอ้โห พยายามที่จะครองบอลน้อยที่สุดครับให้เท้าต่อเท้าแม่นที่สุด ถุมบอลย้อนกลับมาครับ ประกิต พรเทพเยี่ยมเลยครับสำหรับยืนในตำแหน่ง วิงแบ็กซ้ายพร้อมที่จะขึ้นมาเติมทักษะนี่ดีเลยครับพรเทพนสิทธิ์ครับหัวใจหลักในแดนกลาง ประเสริฐคำพาได้สวยครับประเสริฐคำพาพิทักษ์ชนในด้านในครับ อมรินทร์สอนลำครับพร้อมที่จะมาเป็นตัววางบอลครับโดนสวนกลับขึ้นมาแล้วครับสองแผงหลังทำอย่างไรเท่านั้นเองครับ เข้าไปฝางก่อนครับมงคล มีประกิตครับลงมาเป็นตัวสุดท้ายครับเพื่อที่จะซ้อนบล็อก โอ้รูปแบบลงตัวครับสำหรับ SFA ครับ อมรินทร์สอนลำครับ ประเสริฐคำพา นสิทธิ์ครับนสิทธิ์เลือก เปลี่ยนแกนบอลเลียดครับทะแยงออกด้านข้างล็อกตัดให้ สวยครับเติมขึ้นมาครับจากพิทักษ์ชนครับเมื่อสักครู่ เปิดบอลลึกแล้วไม่ถึงครับโดนเข้ามาสกัดตัดและเคลียร์บอลทิ้งครับให้แล้วไม่ผ่านครับ ช็อตนี้ จะออกบอลเร็วครับพี่ศักดิ์ มงคลครับเมื่อสักครู่ ขึ้นมาครับตำแหน่ง สุดท้ายครับก่อนถึงผู้รักษาประตูครับสำหรับวันก้า เอาครับยังสวยครับยังต่อบอลก็ได้ดีครับเชื่อมเกมขึ้นมาที่แดนกลางครับอมรินทร์สลัม ตัดบอลเลียดครับประเสริฐคำพาดันแล้วเลือกครับมีตัวเลือกครับหนึ่ง สองแล้วลึกครับบอลมาถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูทำได้ดีทีเดียวครับผู้รักษาประตู ออกบอลเร็วเลยครับทิ้งบอล ยาวๆครับ ถึงก่อนครับชิงและชนะครับ มงคล มงคลหมุนให้เซตบอลสั้นครับ ตรงกลางครับมีอมรินทร์สลัม ประกิตครับ พรเทพ ประเสริฐคำพาครับและณสิทธิ์ครับตรงกลาง รวมไปถึงอมรินทร์ครับ ด้านหน้าไกรลาดหอมพูน เจาะจากแถวสองครับล็อกพลิกสวยครับหมุนหนีให้แม่นครับเอาครับมาดูโอกาสของ SFA ครับจะจบยังไงครับให้ได้หรือเปล่าโดนบล็อกเอาอยู่ไหมครับ โอ้ชุดนี้ขึ้นมาแล้วทำได้สวยครับ รูปแบบการครองบอลการให้บอลการจ่ายบอลและรูปแบบการตัดตำแหน่งบอลครับของแผงหลังครับของสมาคมผู้สื่อข่าว ออนไลน์ครับ เอาครับกฤษดาสัจกุลครับดวลแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งกับประกิตได้ครับแต่ประเสริฐคำพาครับเข้าไปช่วยจิ้มบอลหนีครับ มงคล ตั้งบอลขึ้นมาเล่นครับตรงกลางให้แล้วหมุนพลิกขึ้นมาครับ ซ้ายมือนะมีครับพรเทพ จ่ายบอลสวยครับอมรินทร์ ตบเข้ามาด้านในครับบอลมา ตั้งเล่นกันใหม่ครับ อัมพรณสิทธิ์ สวยครับ พรเทพวางแล้วครับพรเทพเลือกแล้วครับขยับแล้วให้ จ่ายบอลมาแถวสองครับประเสริฐคำพาเลือกครับ เบิ้ลเข้าไปในพลิกแล้วจบด้วยขวาครับโอ้ลูกนี้ไปช้อนใต้ลูกครับ ไหลเข้ามาด้านในเนี่ยสวยครับมาสกูครับเซตกันถึงหนึ่ง สอง สามจังหวะทีเดียว อัมพรครับ วางด้วยขวาแล้วบอลมัน ข้ามคานออกไปครับไปช้อนใต้ลูกเมื่อสักครู่ขึ้นเกมเร็วครับ ขอบอลขึ้นมาครับตี ไหลเข้าไปด้านในครับเชื่อมเกมขึ้นมาครับ เอาครับ เข้าช่องครับเอาแล้วครับไปแล้วครับสปินขึ้นไปครองบอลแรกก่อนครับ สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ครับ กฤษดาสัจกุลเนี่ยเข้าไปด้านในแล้วครับเข้าช่องมาสกูแตะแล้วหนีโดนบล็อกครับ โยกแล้วผู้ตัดสินมีธงครับ มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งครับ ขึ้นบอลเร็วเลยครับ ให้บอลเปลี่ยนจุดครับจากปกิจมาอยู่ที่พรเทพพรเทพครับไหลเข้าไปด้านในครับแก้ไขโดยอัมพร สวยครับเข้าทางของ ไกรลาดหอมพูนสกิดนิดเดียวครับไกรลาด เอาครับไปแล้วครับไกรลาดหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งถึงก่อนหรือเปล่าครับมาชิงตำแหน่งบอลแล้วชนะครับแผงหลังของ สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ครับ เปลี่ยน การขึ้นตำแหน่งบอลครับมาจากด้านข้างเหมือนกันครับ เอาครับเซตมาตรงกลางครับณสิทธิ์เพย์เมเกอร์ ดันขึ้นมาครับอีกหนึ่งครั้งครับอมรินทร์สลัม ไกรลาดหอมพูนเขี่ยบอลทิ้งออกมาครับยังเคลียร์ไม่ขาด ยังไม่พ้นโซน ยังไม่พ้นโซนอันตรายครับแต่แล้วนี่ครับสวยครับเอาครับกฤษดาเข้าช่องแล้วครับจะจบเองหรือจะเปิดให้กับกฤษดาสัจกุลเลือกครับกฤษดาสัจกุลครับ first touch จังหวะแรกจังหวะสองจบครับโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นเองครับ แต่งบอลแรกก่อนครับและจบด้วย การวางเท้าครับผู้รักษาประตูออกมาบล็อกทำได้ดีของบอลเลียดครับ เลือกเปิดตัดเข้ามาด้านในแถวสองขึ้นมาเติม เอาครับลดความเร็วของ speed บอลแล้วครับแต่แล้วให้ไม่ได้ครับโดนบีบครับโอ้วินัยถือว่าเยี่ยมครับ SFA ครับลงมากดดันหมดเลยครับลงมา pressing หมดเลยเปิดหยอดไม่แม่นครับฉลับตั้งขึ้นมาเป็นเกมรุกแล้วครับ ไหลบอลเลียดสวยครับไปอยู่ที่กัปตันทีมลากบอลลึกๆเลยครับจบหรือเปล่าเท่านั้นเองครับมีตัวเลือกมีตัวช่วยโอ้โหโดนหลอกเลี้ยงลายครับไกรลาดหอมพูนออฟไซด์ครับโดนหลอกเลี้ยงลายครับโดยวันก้า ขึ้นมาครับ วันก้า แตะสั้นครับ หาช่องเปิดครับ เซตบอลขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับโอ้โหวิ่งไล่ล่าครับโดยแกลลาถอมพูนครับเข้าไปกดดันแผงหลังครับเพื่อที่จะให้รีบเปิดบอลครับ ดูครับหนึ่งต่อหนึ่งจะขึ้นไปบีบหมดแล้วครับทุกพื้นที่ครับ พรเทพครับ เปิดบอล สวยครับโอ้ยขออภัยด้วยครับสั้นไปครับ วางเท้านี่ทำได้ดีครับวางเท้านี่ถือว่าวางเท้าได้สวยแต่ตำแหน่งการวิ่งของตำแหน่งบอลไปหาเพื่อนเท่านั้นเองแหละครับ เอาครับดึงให้เลือกเปิดครับซ้ายขึ้นมาเติมเออขวาขึ้นมาเติมครับ อย่างไรครับไปได้หรือเปล่า พรเทพบีบเลยครับเข้ามาสะกิดนิดนึงครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อ เปลี่ยนตำแหน่งบอลได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับโดนขึ้นมาบีบจากตรงกลาง วันก้าครับศีรษะครับ ดึงบอลลงสวยครับ บอลแรก จ่ายเข้าไปด้านในเปลี่ยนบอลลึกเลยครับหมายแล้วครับ พิทักษ์ชนทันหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ เอาครับทันครับพิทักษ์ชน พุ่งขึ้นมาสองตำแหน่งครับประเสริฐกำพาและไกรลาดหอมพูน เอาครับณสิทธิ์ครับเลือกแล้วครับขวา สวยครับณสิทธิ์ขึ้นไปเก็บบอล จากการเคลียร์บอลไม่ขาดครับของแผงหลังณสิทธิ์ขึ้นไปเก็บบอลบริเวณนอกกรอบเขตโทษครับและซัดด้วยขวาครับ ครับสำหรับคู่ที่สามเตรียมความพร้อมครับ ไปครับประเสริฐกำพา ลำเลียงบอลขึ้นมาลากบอลจี้ลุยเข้าหาผังหลังครับ ให้มาที่ไกรลาดของพูนครับพยายามที่จะเกี่ยวบอลแรกล็อกแล้วพลิกจบหรือเปล่าโอ้โหนิดเดียวครับโดนเคลียร์บอล ออกมาครับโดนบล็อก สวยครับโอ้โหพิทักษ์ชนครับ เติมเข้าไปครับจังหวะการเข้าฮอตครับ เอาครับนสิทธิ์นสิทธิ์ขวางแกนบอลขึ้นมา สวยครับผู้รักษาประตูเซฟเอาครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับพักการบรรยายสักครู่ครับ